สวัสดีค่ะป้าเจี๊ยบเมียฝรั่งไฮเปอร์ Jeabza in U.S.A ค่ะ วันนี้ป้าเจี๊ยบจะพาเพื่อนๆไปเที่ยววอลมาร์ทแต่เช้าเลยค่ะ เราจะไปทำอะไรกันที่วอลมาร์ทตามมาเลยจ้า ตามมาตามมา
หลังจากที่รบเร้าลุงเขาว่าอยากจะตกปลา วันนี้ก็ประสบความสำเร็จ ลุงเขาก็ ยอมพาป้ามาทำ license สำหรับตกปลา เรามาทำ license กันที่วอลมาร์ทน่าแปลกนะว่า อะไรมาทำใบอนุญาตมาทำ license ที่วอลมาร์ท ป้าถามว่าทำไมต้องเป็นวอลมาร์ทที่อื่นไม่มีเหรอที่ H-E-B อะไรมีไหมเขาบอกไม่มีเขาไม่ได้ทำ license เขาทำที่วอลมาร์ทก็คงจะมีบางสถานที่เนาะที่เขารับทำ ส่วนใหญ่ที่เขาทำเขาก็จะขายอุปกรณ์การตกปลาด้วย เดี๋ยวนี้ป้าก็จะได้ license ตกปลาเป็นของตัวเองแล้ว แล้วก็จะได้ไปตกปลาสนุกสนุกแล้วจ้า ถามทางหน่อยว่า fishing license อยู่ตรงไหน ผ่านแผนกกีฬา ผ่านแผนกกีฬามาแล้วอ๋อเห็นแล้วแผนก ขายอุปกรณ์ตกปลาต้องที่นี่แน่นอน นี่ sporting ที่นี่แน่นอน เพราะบริเวณนี้เป็นบริเวณที่ขายอุปกรณ์การตกปลา นี่ยูรู้
วันนี้ป้า เจี๊ยบก็มี
This crab basket.
license เป็นของตัวเองแล้วค่ะ คราวนี้ก็จะไปตกปลาหรือว่าไปจับปูได้แล้วนะ คะไม่ต้องกลัวตำรวจ
Do I need to get it for the whole year?
จับค่ะป้าเจก็ซื้อให้ 3 วัน
No, because there's
No, no.
ก่อนนะคะ 3 วันนี้ก็อยู่ที่ 63 เหรียญค่ะป้า
We can buy
เจี๊ยบสามารถที่จะใช้
how many day?
license ตกปลานี่ได้ ภายใน 1 ปีนะคะ
Up week?
จะ ไปตกเมื่อไหร่
3 days.
ก็ได้ค่ะ
3 day, yeah, 3 day.
ใน license เขาก็จะกำหนดนะคะว่าสถานที่ที่เราจะตกปลาได้คือที่ไหนบ้าง
That's not long enough.
ในนี้เขาบอกค่ะว่าสามารถตกได้ทั้งในทะเลสาบน้ำจืดแล้วก็น้ำเค็มค่ะ เราจะได้รับแจกคู่มือการล่าสัตว์1เล่มค่ะ ภายในคู่มือการล่าสัตว์เนี่ยเขาจะมีวิธีการตกปลาที่ถูกต้องนะคะ จะบอกขนาดของปลานะคะ ที่เราสามารถตกแล้วเอากลับบ้านได้ และปลาขนาดไหนที่เราตกได้แล้วเราต้องปล่อยลงทะเลนะคะ เพราะว่ามันตัวเล็กเกินไปหรือมันอาจจะเป็นปลาที่มีไข่อะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนสัตว์อื่นๆเนี่ยก็จะมีระบุไว้หมดค่ะ อย่างเช่นการล่ากวาง ขนาดของกวางที่เราจะต้องล่าหรือฤดูกาลที่เรา
ตาย Pink, pink and blue, very very beautiful.
สามารถล่า กวางได้อะไรประมาณนี้นะ คะก็จะมีรายละเอียดหมดเลยค่ะในคู่มือการล่าสัตว์นะคะ
Like it. นี่เห็นไหม นี่ like it.
เราก็นำมาศึกษาค่ะ ค่ำคืนนี้ก็จะเป็นครั้งแรกนะคะ ที่ป้าเจี๊ยบจะได้ตกปลาด้วยตัวเองค่ะ ตื่นเต้นมากเลยค่ะ วันนี้ป้าเจี๊ยบจะมีครู2คนนะคะ ที่จะสอนป้าเจี๊ยบในการตกปลาค่ะ เป็นสามีภรรยาค่ะ เพื่อนบ้านของเรานี่เองค่ะ คนหนึ่งก็คือโรแลนด์นะคะ ส่วนภรรยาก็คือไวโอเลตค่ะสองคนเนี่ยเป็นเพื่อนที่น่ารักมากเลยนะคะ เขาสอนป้าเจี๊ยบทุกๆอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการตกปลาหรือว่าการจับปูค่ะ แล้ววันนี้เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากเลยค่ะสำหรับปลาตัวแรกของป้าเจี๊ยบนะคะ เพราะว่าปลาตัวแรกของป้าเจี๊ยบเนี่ยตัวเท่าน่องเลยค่ะ เขาบอกว่ามันคือปลาแดงค่ะ แต่ไม่ทราบว่ามันชื่อจริงชื่ออะไรนะคะป้าเจี๊ยบตกได้ด้วยตัวเองเลยค่ะ ความตื่นเต้นและความที่เป็นมือใหม่นะคะป้าเจี๊ยบก็ไม่สามารถที่จะหมุนคันเบ็ดให้มันขึ้นเอาปลาขึ้นมาได้ค่ะป้าเจี๊ยบรู้สึกว่ามันหนักมากเลยแล้วปลามันก็ดิ้นแรงมากเลย แต่เขาก็ไม่เข้ามาช่วยป้าเจี๊ยบนะคะ เขาบอกแต่เจี๊ยบเนี่ยทำเองพยายามเอาปลาขึ้นมาให้ได้ กว่าที่เขาจะยอมลุกมาช่วยนะคะ ปลามันก็ดิ้นหนีไปแล้วค่ะ โอ้ยมันน่าเสียดายมากเลยค่ะ ตัวแรกเลยนะคะ มันใหญ่มากจริงๆค่ะ ตัวเท่าน่องเลยค่ะ
It's called this fish bites. Fish bites. And then you just wrap it around. Try not to cut yourself. You just push that on there like that, right? And that attracts the fish. And then, oh, here, help me. Ready? Pull.
เออ
Okay, here's the fish, or the shrimp.
Only shrimp we can give chicken no.
ค่ำคืนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ทำให้ป้าเจี๊ยบมีความสุขมากค่ะ กิจกรรมการตกปลาเป็นกิจกรรมที่ท้าทาย และเป็นกิจกรรมที่ป้าเจี๊ยบเนี่ยให้ความสนใจมานานแล้วนะคะ แต่ยังไม่มีโอกาสจะได้ทำสักทีค่ะ วันนี้ได้ทำเป็นครั้งแรก รู้สึกดีใจและก็ภาคภูมิใจมากเลยค่ะ ที่ป้าเจี๊ยบสามารถทำได้ค่ะ แล้วก็ยังมีกิจกรรมอีกหลายๆอย่างนะคะ ที่ป้าเจี๊ยบสนใจ แล้วก็พยายามที่จะเรียนรู้ค่ะ และที่จะลืมไม่ได้เลยก็คือป้าเจี๊ยบจะต้องอวดค่ะว่าวันนี้ป้าเจี๊ยบตกปลาเทราได้2ตัวค่ะ ถ้าไม่นับรวมกับตัวแรกที่ดิ้นหลุดไปได้นะคะป้าเจี๊ยบก็จะตกปลาได้3ตัวค่ะวันนี้เป็นฝีมือของสาวๆ2คนค่ะ เราตกปลารวมกันได้5ตัวค่ะวันนี้ และโชคดีมากเลยนะคะ ที่วันนี้เนี่ยเราได้ปลาเทราทั้งหมดเลยค่ะ เพื่อนๆล่ะคะ ชอบกิจกรรมอะไรบ้าง มีกิจกรรมอะไรบ้างที่เพื่อนๆสนใจ
Bring this
เข้ามาพูดคุยกันในคอม เมนต์กับป้าเจี๊ยบได้นะคะ
line down
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้
over,
ฝากกดไลค์กดแชร์
okay?
กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับทราบการลงคลิปใหม่ของเมียฝรั่งไฮเปอร์ Jeabza in U.S.A ด้วยค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมและติดตามค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
That's our first.